สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ พามาดูรถสวยๆ 1 คันนะครับ คันนี้ Vios 1.5 มิตรนะ ตัวนี้รถมือเดียวเลย หน่วยงานปลดระวางนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะ ตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะครับ ประวัติอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับ คันนี้ ราคา 379,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดนะ 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะ 2.59% เท่านั้นนะครับ ผ่อนนานสูงสุดได้ 84 งวดนะ งวดละประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนถูกมากๆเลยนะครับ ไมล์แค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะครับ คัดรถเกรด A มานะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีตัดต่อตัวถังและที่สำคัญนะครับ ตัวเล่มเนี่ยไม่ชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขาย ค้าขายออนไลน์นะครับ ธุรกิจส่วนตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะ Vios 1.5 มิตรสีเทาดำไมล์ 80,000 สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ รถสวยๆนะครับ หารถใช้ปีใหม่สักคันไม่อยากให้พลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะ ฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันนะคมๆเลยนะครับนี่สวยๆไม่มีรอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินเลยนะครับ กระจังหน้ารูปทรงตัว Y นะสวยลงตัวนะครับ ดีไซน์ต้องบอกว่า gen นี้เป็น gen สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะเลิกผลิตแล้วนะครับ ในส่วนของ Vios นะไฟด้านหน้านะครับ LED ลูกแก้วกลมๆนะมาพร้อมกับ Light Guiding นะมีให้ด้วยในโคมเดียวกันนะครับ ส่วน Daytime Running Light อยู่ด้านล่างนะเป็น LED เรียงเม็ดนะครับอยู่ด้านล่างเลยนะไฟตัดหมอกมีให้คู่หน้าเลยนะครับ สีสวยมากสีเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียน 9 กไก่ทพเท่า 1371 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดชอบเลขป้ายทะเบียนนี้นะผมยินดีด้วยเลยนะครับ ได้เลขสวยๆไปใช้กันนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะด้านข้างนะสวยมากนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับ แก้มนะครับ แนบชิดกับกันชนด้านหน้านะร่องไฟสวยเสมอกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องไฟในส่วนของฝากระโปรงนะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ยางนะครับต้องบอกว่าได้ยางดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยยางปี 2023 ยางใหม่เลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ระบบเบรกเนี่ยได้เป็นดิสทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ สวยมากนะครับยางนะ ยางปี 23 นะครับ ดอกยางเนี่ยหนาๆร่องยางลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมนะ ภายในไม่มีรอยผุก่อนนะครับนี่ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเกิดสนิม หรือว่าตัดต่อตัวถังแต่อย่างใดนะครับ บางๆเลยนะครับ ในส่วนของงานสีนะ กระจกนะ ต้องบอกเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ผมเดินเช็คให้หมดแล้วนะ ป้ายภาษีปี 67 นะ 15 พฤศจิกายนนะครับ อีกยาวๆเลยนะ ค่อยไปต่อภาษีนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกระจกนี้นะ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะ งานฟิล์มนะครับ ฟิล์มรอบคันประมาณ 60% นะ บานหน้า 40% ได้นะครับ ส่วนของงานฟิล์มมาดูในงานหลังคากันบ้างนะครับ หลังคาไม่มีรอยเจิมนะนี่นูนๆตรงนี้นะครับ เป็นดีไซน์ของเขานะ รถไม่ได้บุบไม่ได้บุ๋มนะครับ เสาวิทยุมีให้ด้านหลังนะ นี่ มาดูโครงสร้างด้านในนะครับ ภายในกันนะ ภายในจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะ แผงประตูนะครับ ซีลเดิมๆนะ หัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีดำตัดกับ rose gold นะลงตัวมากๆเลยนะครับ หัวน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายไม่มีแกะไม่มีไขนะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ หัวน็อตตัวนี้บ่งบอกได้เลยนะ ว่าแก้มด้านหน้าซ้ายนะ นี่ด้านหน้าซ้ายนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยแกะอย่างแน่นอนนะครับ มาร์คสีต่างๆก็ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับ ครบๆแบบนี้นะครับ มาดูเสา B กันนะ เสา B นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่เดิมๆเลยเนาะ เม็ดอาร์คต่างๆนะ ครบถ้วนนะครับ นี่เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นโดย robot โรงงานนะครับ เขาทำการเชื่อมตัวถังนะ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ ทำให้ตัวถังติดกันนะ เม็ดอาร์คหรือเม็ด spot พวกนี้นะครับ หากรถคันไหนไม่มีเนี่ยสันนิษฐานได้เลย รถคันนั้นนะเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ แผ่นเพจเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับ ปี 19 นะคันนี้ปี 19 นะครับ มาดูด้านบนกันนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะ ต้องบอกว่าอยู่ครบเลยนะครับ ทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้อย่างแน่นอนนะครับ ไมล์ 80,000 เท่านั้นเองนะครับ รถมือเดียวนะ ประวัติศูนย์ทุกระยะทุก 10,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะ กว้างขวางได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ มาดูแผงประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายด้านหลังนะซีลหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขแผงประตูนะครับ สีดำตัดกับ rose gold นะครับ pink gold rose gold หรือ pink gold ก็ได้นะครับนี่ ด้านหลังนะเบาะสะอาดสะอ้านนะครับ เสา A เสา B ไปแล้วมาดูเสา C กันบ้างดีกว่านะครับ เสา C นะเม็ดอาร์คต่างๆนะครบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีตัดต่อตัวถังอย่างแน่นอนนะครับนี่ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะเม็ดอาร์คก็จะคมชัดสวยๆแบบนี้นะครับ รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะ หากท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่งั้นนะหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ระบบเบรกได้เป็นดิสทั้ง 4 ล้อเลย รัดด้วยยางดันลอปนะตัวนี้ดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ปี 2023 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของยางตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสภาพเนี่ยสวยมากสวยสีเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้กล้องมองหลังกล้องถอยหลังมีให้ด้วยนะครับ Toyota Vios นะครับโลโก้ต่างๆครบถ้วนนะมาพร้อมกับไฟทับทิม2ดวงนะครับอยู่ที่กันชนท้ายนะด้านหลัง ไล่ฝ้านะครับมีให้ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับโครงสร้างด้านในนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ศูนย์นะนี่ยังมีอยู่เลยนะครับด้านหลังเนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับด้านหลังเม็ดอาร์ครางน้ำนะสวยมากนะครับตะเข็บต่างๆไม่มีอ้าแนบชิดสนิทกันนะครับนี่หัวน็อตฝาท้ายไม่มีการแกะการไขนะครับพรมต่างๆสะอาดสะอ้านนะ หัวน็อตสองฝั่งเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับสวยทุกจุดจริงๆนะครับรายงานทุกจุดนะไม่มีหมกเม็ดไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะคาน ด้านห้องคานด้านหลังนะห้องเก็บสัมภาระนะครับสวยมากแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับรถใช้งานน้อยนะครับนี่สำหรับคันนี้นะผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนเบาๆนะครับ ด้านหลังอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เนี่ยมีให้ครบถ้วนเลยนะครับซีลทางมะพร้าวสีไข่นะมาดูกันฝั่งขวาก่อนนะครับฝั่งขวานะมีให้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยเจาะนะรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากสีซีลทางมะพร้าวตัวนี้นะยังแยกกับสีพื้นอยู่นะครับเมื่อไหร่ที่ซีลตัวนี้เป็นสีเดียวกับสีพื้น อันนั้นคือรถเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับหากรถเดิมๆนะซีลทางมะพร้าวสีไข่เนี่ยเขาก็จะเป็นสีไข่ของเขานะแยกตัวกับสีพื้นนะครับหากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ 064-642-3955 ป๊อปเพชรยนต์นะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเหลี่ยมสันฝั่งคนขับนะต้องบอกว่าคมกริบเช่นเดียวกันนะครับ นี่สวยมากมาดูด้านในนะครับแผงประตูซีลนะครับหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตเดิมทั้งคันนะคันนี้ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้วมาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับหัวน็อตแก้มหน้าด้านขวาไม่มีขยับนะ mark สีแต้มสีนะมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับนี่สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับสีเทาดำเนี่ยต้องบอกว่าหายากนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะเข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ก็ไปแล้วนะมาไวไปไวนะครับต้องรีบเลยนะครับถ้ามองหาสีเทาดำอยู่นะ ดุแบบนี้นะครับต้องรีบจับจองเลยนะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ กระจกนะครับพับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยด้านซ้ายเลยนะครับพวงมาลัย หนังนะเป็นหนังนะครับตัวนี้แน่นๆเลยนะไม่มีลอกไม่มีร่อนเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ ไมล์89,000นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะครับทางเราไม่มีนโยบายทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดเพลงสักครู่โอเคครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวคลิปลงไม่ได้นะครับคอนโซลด้านหน้านะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ สวยมากนะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องมองหลังกัน กล้องถอยนะ มีให้นะครับนี่เดิมโรงงานเลยนะวิทยุตาโตโยต้าเลยนะครับเดิมโรงงานมาแบบนี้เลยแอร์เป็นระบบออโต้นะครับใช้งานได้ปกตินะช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆมีให้นะครับเกียร์ CVT 7 speed นะครับสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยตบมาฝั่งขวานะมันสะดวกสบายนะครับ หากชอบเร่งเครื่องเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นใบสคบรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ379นะ 1.5 มิตร ปี19นะครับ ปี19ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ไปใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของด้านบนเพดานหลังคานะครับไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยขีดข่วนนะครับภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับเบาะเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นฟองน้ำเนี่ยไม่มียุบเลยนะ มาดูด้านหลังนะครับแผงประตูต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากคันนี้นะต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าได้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้2ฝั่งนะเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับที่วางแก้วก็มีให้นะตรงเกะกลางคอนโซลกลางนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีใครนั่งเลยนะครับนี่ สภาพเนี่ยกริบมากนะครับประมาณนี้นะหากท่านใดนะครับ สนใจนะติดต่อเข้ามาหาผมได้ป๊อปเพชรยนต์นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ4สูบ 16 วาล์วนะตัวนี้ 108 แรงม้านะครับเครื่อง 1,500 นะน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน 9195 E20 รองรับได้สูงสุดถึง E85 เลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะ 2NR ฝาขาวนะครับสวยมากนะครับเครื่องยนต์นะไม่มีหยดไหลเยิ้มเลยนะครับเครื่องแห้งๆนะรอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะในห้องเครื่องนะครับก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับหม้อลมปั๊มเบรกไม่มีรั่วไม่มีซึมอย่างแน่นอนนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะสายพานนะครับไดชาร์จคอมแอร์นะวิ่งกันนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับเสียงใสมากนะครับเสียงเพราะมากเลยนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยนะนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับครบถ้วนสวยงามระบบเบรก ABS มีให้แอบอยู่ด้านหลังแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยปี 66 นะครับมาดูโครงสร้างกันนะครับคานหน้าด้านซ้ายหัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีไขเลยรูกลมๆก็ยังกลมๆนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะหัวน็อตนะครับเดิมทุกจุดเลยไม่เคยแกะเคยขันนะครับ เม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับที่สำคัญนะหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่ขยับเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับนี่ฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับรูต่างๆของฝากระโปรงนะสวยๆนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับนี่ หัวน็อตทั้งสองฝั่งไม่มีขยับเลยนะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมจัดๆหัวน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับนี่สวยมากนะครับ หากท่านใดสนใจนะ Vios 1.5 มิตรตัวนี้นะปี 19 นะครับ สีเทาดำ รถมือเดียวไมล์80,000 กว่ากิโลเมตร ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ